จับดาบให้มั่น แล้วสู้เพื่อออสเตอร์
ท่าที่อยู่ปลายนิ้วข้า จะจัดการเจ้าอย่างสง่างาม
ซ่อนในเงาราตรีก้าวตามเงาจันทร์รอโอกาสอันเหมาะ
ที่ที่แสงศักดิ์สิทธิ์สาดส่อง พรจากทวยเทพไม่มีวันสลายหายไป
เป็นเวลาหนึ่งศตวรรษแล้วที่ข้ายังรอดชีวิตอยู่ลับๆ
ผลกระสุน เสียงคำรามของปืนใหญ่ ข้าเล็งแล้ว
แม่นยำและสง่างาม ธนูและลูกศรเป็นศิลปะการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบ
Storm gathers. The hill of a region echoes. Now, face your destiny.
ที่นี่คือ เรือเหาะถูกจู่โจม เรากำลังจะถูกดูดไปในประตูห้วงเวลา แย่แล้ว รีบไปหาท่านดยุกปีกเงินเร็ว
ข้าสั่งให้เจ้าไปสังหารกริฟฟอนตัวนั้น นำเลือดสดของกริฟฟอน มารักษาผู้บาดเจ็บ
หยุดนะ ทำไมถึงต้องฆ่ากริฟฟอนตัวนั้นด้วย หน้าน้ำตรงนั้นมีดอกบัวตูมจำนวนมาก เจ้าสามารถใช้กลีบดอกบัวตูมรักษาผู้บาดเจ็บได้ มันได้ผลดีมากๆ
ข้าจะให้เจ้าไปที่วิหารสร้างโลกที่ยานต้นไม้พูดถึงไปหาต้นไม้โลกอันเดอร์ เพื่อหาวิธีออกจากที่นี่
นี่คือสงครามของพวกเรา ไม่น่าดึงเผ่ายานต้นไม้มาเกี่ยวเลย
ลากจอยขึ้นบนเพื่อเคลื่อนที่ กดปุ่มโจมตีต่อเนื่องเพื่อทำการโจมตี
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยหยุด monster นี้ที
เจ้าจะต้องสิ้นหวังต่อหน้าพลังแห่งกองทัพ
กดปุ่ม skill เพื่อใช้ skill ตัวละคร
ขอบคุณมากนะ เชิญทางนี้ หมู่บ้านใบหวนคืนของข้าอยู่ไม่ไกลจากนี่ ผู้อาวุโสในหมู่บ้านจะบอกวิธีเดินทางไปยังวิหารสร้างโลกแก่เจ้า
เจ้าสามารถไปหาผู้รับผิดชอบในการปลูกและนักล่าของเผ่าในหมู่บ้าน เพื่อถามวิธีการใช้ชีวิตของเราได้
สัตว์มีฟันที่รักสงบเกิดการกลายพันธุ์กลายเป็นสัตว์ดุร้าย
กดปุ่มบอทเพื่อเข้าสู่สถานะบอท
ขอบคุณมาก เจ้ากลับไปหาหัวหน้าหมู่บ้านได้แล้ว
ข้าได้ยินมาว่าที่วิหารกำลังจัดพิธีให้คำสัตย์ของทวยเทพ แต่ไม่ต้องกังวล ข้าหาผู้ช่วยให้เจ้าได้แล้ว
ทวยเทพคุ้มครองเทพธิดาจะกลับมาเร็วๆนี้
ลากหน้าจอปรับมุมกล้อง
ข้าอยู่ที่นี่ปกป้องเชียร่ามานานแล้ว เจ้าช่วยไปถามยานต้นไม้ลาเซีย ว่าเชียร่าเป็นยังไงบ้าง
เจ้าเอากิ่งไม้นี้ไป มันกักเก็บพรจากทวยเทพไว้ เพื่อดวงดาวคอมมานโดสว่างขึ้นมาอีกครั้ง ข้ารอที่จะถ่ายทอดพลังให้แก่เชียร่า ธิดาของเวเดีย
เงามืดของพายุรวมตัวแล้ว จงตื่นขึ้น เชียร่า
ที่นี่คือ
เชียร่า เชียร่า เจ้ารู้สึกยังไงบ้าง
เชียร่า เจ้ายังสวยเหมือนเดิมเลย ว่าไงพี่ชาย
เจคอบหลังจากที่เจ้าละทิ้งศรัทธาก็กลายเป็นหมาตามตูดของกองทัพพายุแล้วงั้นเหรอเราไม่ใช่พี่น้องกันอีกต่อไป
เชียร่า เชียร่าของข้า ไม่ว่าใครหน้าไหน ก็ห้ามข้าไม่ได้
อาณาจักรคอมมานโด ต้องการเจ้า
อัศวินท่านนี้ สาเหตุที่ข้าพยากรณ์ผิดพลาดอาจเป็นเพราะเจ้า เจ้าไปหาแม่ยานต้นไม้ลาเซีย เธอจะให้คำตอบแก่เจ้า
ก่อนเซ็นสัญญา เจ้าต้องได้รับการยอมรับจากต้นไม้โลก3ต้น ไม่งั้น สัญญาจะดำเนินการต่อไม่ได้
เงื่อนไขของข้าง่ายๆ เจ้า
กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าตีบวกอุปกรณ์ กดปุ่มทำการตีบวกอุปกรณ์ กดที่นี่เพื่อปิดหน้าต่าง กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
สวัสดี ข้าคือเซนการ์ดเอพิลิโอ พระเจ้าช่วย น้ำตาเยอะมาก ข้าคงต้อง ไปทำให้คราวยาวรู้ตัว ข้าว่าเจ้าต้องเริ่มจากลงมือกับมนุษย์ต้นไม้ที่อยู่รอบๆก่อน
เยี่ยมไปเลย ลูกชายข้าพัฒนาปืนได้แล้ว <laughs> หลอกคนแคระต้องกลับมารุ่งอีกครั้ง
ดีมากนี่คือเมล็ดพันธุ์วิญญาณ เจ้าใช้น้ำตาวิญญาณร้ายสองหยด ดีมากข้ายอมรับ
กดปุ่มเพื่อทำการขี่
ระวัง แถวนี้ มีพลังคำสาป บ้าจริง ตอนแรกข้าก็ซุ่มอยู่ดีๆ แต่จู่ๆก็โดนคำสาปแต่พวกอสูรบ้าเอ้ย ด้านหน้าตรงนั้นเป็นที่ที่ข้าโดนคำสาป แปลกนะ เหมือนข้าจะเห็นราชายักษ์โอโต้
เจ้าต้อง รวบรวมผลึกลาวามาให้ข้าก่อน จงไปกำจัดสัตว์ และนำผลึกลาวามาหนึ่งชิ้น เจ้าจงนำมันไปให้เถาเฉา จากนั้น ตนเป็น
เพื่อฉลองการกลับมาของเจ้า <laughs> คนต่างถิ่นที่รัก ต่อไปเกมสังหารของเราจะเริ่มขึ้นแล้ว ต่อไป มาดูกันว่าเจ้าจะรอดถึงรอบสองหรือเปล่า <laughs> ข้าไม่ได้มีความสุขแบบนี้มานานแล้ว ดูเหมือนเจ้าจะมีฝีมืออยู่คนต่างถิ่น นั่นแขกคนถัดไปเป็นหัวหน้าเซนทอร์เซนทูรา เพื่อเพิ่มความสนุกสนานข้าจะให้ของเล่นนิดๆหน่อยๆกับกีบสีดำทำให้มันอยู่ยงคงกระพัน แล้วเจ้าจะทำยังไง
เจ้าแมลงบ้า เจ้าทำอะไรนะ
กดปุ่มปรุงยาเพื่อฟื้นฟูเลือด
เจ้าทำให้ข้าพอใจมากๆคนต่างถิ่น ข้ายอมรับ
เหตุผลหนึ่งเดียวที่ข้ารอเจ้าอยู่ที่นี่ คือการชี้นำแนวทางให้เจ้า
ลงทุนน้อยกำไรมหาศาล
ข้าไม่ได้โง่เหมือนเจ้ามาโรนนั่น แล้วก็ไม่ใช่หัวทิ่มอย่างผู้คุกคามต้นไม้ ตราบใดที่ข้ายังอยู่ตรงนี้ เจ้า ไม่เลว ดู ข้ามาจากหุบเหวมรณะ ภายใต้การปกครองของราชินีดอกกุหลาบ
เจ้านี่ช้าจริงๆ เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ
ท่านผู้พยากรณ์ทำนายว่า เจ้าจะมา เขารอเจ้าอยู่ ข้ารอเจ้าที่นี่ หวังว่าเจ้าจะช่วยข้าได้ วิญญาณที่เร่ร่อนแถวนี้ และเพื่อนของข้าที่ชื่อโรวอสคือหนึ่งในนั้น เจ้าช่วยหาเขาให้พบ และปลดปล่อยเขา บาย
เหล่าวิญญาณที่นี่เคยเป็นที่ชื่นชมของผู้คนมาก่อน พวกเขาถูกไอซ์วูดที่เคียดแค้นกักขังไว้ที่นี่ เจ้าช่วยและปลดปล่อยพวกเขาที
ตอนนี้คนครบแล้ว งั้นเริ่มเซ็นสัญญาเทพเจ้าได้เลย
พากองทัพพายุของเจ้าไสหัวกลับเซนทูราไปซะ
<laughs> ข้าสงสัยว่าเธอจะเอาค้อนที่ไททันทิ้งไว้กลับมาได้หรือเปล่า
หยุดนะ
<laughs> ข้าในอนาคตคือเจ้าแห่งอาณาจักร ส่วนเจ้า ต้องหดหัวอยู่ในนี้
อัศวินผู้กล้าหาญหวังว่าเจ้าจะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วเพื่อมาปกป้องอาณาจักรคอมมานโด
อาณาจักรคอมมานโด ต้องการเจ้า นี่คือปีกขนอินทรีที่ข้าได้ระหว่างการเดินทาง พลังของมันยังหลับไหลอยู่ เจ้าต้องปลุกมันขึ้นมา ข้าดูออกมันชอบเจ้า มีมันเป็นตัวช่วย ให้เจ้าไปที่ไหนก็ได้ที่เจ้าอยากไป
ไปดินแดนขั้วโลกผู้กล้าข้าสัมผัสได้ว่าอาวุธเทพโหยหาทิศทางนั้นมันต้องมีอะไรอยู่แน่ๆ
กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง กดที่นี่เพื่อปิดหน้ากดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
หากเจ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางได้
หลังกองทัพพายุถูกขับไล่ ประเทศเอพิริโอกลายเป็นนครรัฐที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ เพื่อระลึกถึงราชาผู้เสียสละเอพิริโอ เมืองหลักจึงใช้ชื่อเซนการ์ด เซนการ์ดเอาจริงเอาจัง ปกป้องความสงบสุขของคนในนครรัฐตลอดไป
เจ้ากลับมาจากที่แห่งต้นกำเนิดงั้นเหรอ โอ้พระเจ้า ที่แห่งต้นกำเนิดสามารถไปถึงได้จริงๆเร็วเข้าบอกประสงค์เทพเจ้าให้ข้าทราบที
เราชาวพันธมิตรภูเขาไม่มีกำลังพลไปต่อกรด้วยหรอก หากไม่รู้จะทำยังไง จะไปถามคนที่กำลังว่างๆดูสิ
เด็กๆในหมู่บ้านคนแคระหายตัวไปพวกเราหมดปัญญายังดีที่ได้ความช่วยเหลือจากเซนการ์ดขอร้องล่ะช่วยเหล่าคนแคระด้วยเถอะ
ทหารใหม่ คนแคระคือพันธมิตรของเรา พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ เราต้องไม่ปฏิเสธ แต่ตอนนี้เจ้าต้องไปที่แคมป์ฝึกใจราชสีห์ก่อน ห้ามหนี
ไปที่พื้นที่ฝึกฝน อัศวินจงเอาชนะตัวเองให้ได้ เจ้าผ่านการทดสอบของเรา อัศวินแสวงพ่าย มีแค่พละกำลังยังไม่พอ
กดปุ่มใช้ไอเทม เลือกแฟชั่น สวมแฟชั่น กดที่นี่เพื่อปิดหน้าต่างกดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
ว้าว นักผจญภัยผู้สง่างามเท่มากๆเลย
นี่นักผจญภัยที่เหม่อๆตรงนั้น เธอรี่ฮิวเตี้ยเกินกดที่นี่เพื่อเริ่มถ่ายภาพฉากวิวทำการถ่ายภาพ กดที่นี่เพื่อปิดหน้ากดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ ว้าว ขอบคุณมากเธอรี่ฮิวสนุกจัง กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง รับรางวัลรวบรวม กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
อัศวินหนุ่มสาวช่วยไปร้านเหล้าโตโต้ แล้วซื้อเหล้าน้ำ
โอ้หน้าใหม่ โดนตาเฒ่าเฮนรี่หลอกให้มาซื้อเหล้าอีกแล้วสิ
ดวงวันนี้ถือว่าไม่เลวได้เหล้ามา2 ขวดค่อยอารมณ์ดีหน่อย
เจ้าพวกเซนการ์ดระวังตัวมากเราซุ่มอยู่1 สัปดาห์ไม่ได้เรื่องอะไรเลย
ไอ้พวกกองทัพหมาหัวเน่าเข้ามาในเมืองเซนการ์ดจริงๆด้วย
เฮ้ถูกพบตัวจนได้ งั้นตายซะ เงาของพายุอยู่
เจ้าพบสายลับของกองทัพพายุจริงๆเหรอ สมกับที่ท่านฮาวเวิร์ดบอก
ท่านฮาวเวิร์ดให้เจ้าเข้าร่วมการทดสอบแห่งแสง
กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง กดปุ่ม